สวัสดีครับ วันนี้ Mindphp จะมา นำเสนอวิธีการตั้งค่า SMTP สำหรับส่งอีเมลครับ โดยจะมีอยู่ด้วยกัน สอง ขั้นตอนครับ ก็คือการตั้งค่า SMTP ใน Joomla ห้า ครับ หลังจากนั้นก็จะมีการตั้งค่า Gmail สำหรับสร้างรหัสผ่านครับ ครับสำหรับขั้นตอนแรกครับ ให้เรา มาที่ตัว Joomla ห้า ครับ ให้เราไปที่เมนูระบบครับ ครับ หลังจากนั้นให้ เลือกเมนูตั้งค่าหลักครับ ครับสำหรับส่วนนี้ครับ ให้เราเลือกแถบด้านบนเป็นตัวเซิร์ฟเวอร์ครับ ให้เลื่อนลงมาหาคำว่าเมลครับ โอเค ครับ ส่วนนี้ครับให้เราทำการเปิด ระบบส่งเมลเป็น SMTP ครับ ครับ หลังจากนั้นครับให้เราไปตั้งค่า Gmail เพื่อ ใช้งานกับตัว SMTP ครับ ครับ ให้เราไปที่ Gmail ที่เราต้องการตั้งค่าครับ โอเคครับ หลังจากนั้นครับให้เรา เลือกเมนู Security ครับ ครับ ขั้นตอนนี้ครับให้เราทำการ ทำ ยืนยันรหัสผ่าน สอง ขั้นตอนก่อนครับ ก็คือ two step verification ครับ ให้เราเปิดการใช้งานตัวนี้ก่อนครับ อันนี้ก็คือการกรอก password ของ Gmail ของเราครับ ครับ หลังจากนั้นครับระบบก็จะให้กรอก ตัว เบอร์โทรศัพท์มือถือของเราครับ แล้วก็เลือกประเทศให้ตรงกับตัวเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ สักครู่นะครับ Thailand โอเค โอเคครับ หลังจากเรากรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือครับ มันจะส่งเลข โอ ที พี ไปยังเบอร์ ที่เรากรอกเข้าไปครับ แล้วก็ทำการกรอก โอเคครับ หลังจากนั้นกด turn on two step ครับ แล้วก็กรอกเบอร์มือถืออีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้ก็จะเลือกเป็นประเทศไทยเหมือนเดิมครับ หลังจากนั้นก็ใส่ตัว โอ ที พี ครับ ที่ได้ แล้วกด Verify ได้เลยครับ เท่านี้ครับ มันก็จะเป็นการเปิดตัว เอ่อ ล็อกอิน สอง สเต็ปครับ โอเค เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ การเปิด two step verification ครับ ครับ หลังจากนั้นครับ ให้เรา search คำว่า app password โอเคครับ แล้วก็เลือกเป็น app password security ตรงนี้ครับ หลังจากนั้นครับ ให้เรากรอกชื่อ แอป name ของเราครับ อาจจะตั้งเป็น อันนี้อาจจะตั้ง ถ้าเราใช้งานจริงๆ ก็จะตั้งให้ตรงกับชื่อโปรเจกต์ของเราก็ได้ครับ ส่วนนี้ผมจะทดสอบขึ้นมาครับ อาจจะใช้ชื่อสำหรับทดสอบ ตั้งว่า Joomla Test แล้วกัน โอเค เราหลังจากเราตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อยครับ กด create ครับ หลังจากนั้นครับ เราจะได้ตัว password ที่เราได้มีการ create ขึ้นมาครับ ให้เราเก็บ password นี้ไว้ครับ ซึ่งมันจะสำคัญมาก อาจจะโน้ตเก็บเพิ่มเติมไว้ด้วยครับ อันนี้อาจจะโน้ตไว้ด้วย เนื่องจากเราอาจจะลืมตัว password นี้ได้ครับ copy อาจจะไปเก็บไว้ในพวกโปรแกรมบันทึกอื่นๆครับ หลังจากเราเก็บตัวรหัสผ่านนี้เรียบร้อยครับ ให้เรากด done ครับ โอเค มันก็จะแสดงตัวเวลาที่เราได้สร้างชื่อแอป password ของเรานะครับ อันนี้ผมก็สร้างช่วงเวลานี้ครับ ครับ หลังจากนั้นครับ ให้เรากลับมาที่ตัว ครับสำหรับเมื่อเราได้มีการตั้งค่าตัว SMTP ใน Gmail เรียบร้อยครับ ให้เรากลับมาที่ตัว Joomla ครับ แล้วก็ทำการเอาข้อมูลที่ได้มาตั้งค่าที่ตัว Joomla อีกทีหนึ่งครับ ในส่วนของ SMTP host ก็จะใช้ตัว SMTP Gmail ครับ แล้วก็ตัว SMTP port อันนี้ก็ใช้ตัวพอร์ตเป็น สี่หกห้า ครับ หรือว่าตามที่เราต้องการที่เราอยากเซตครับ แล้วก็ส่วนความปลอดภัยของ SMTP ครับ ให้เราเลือกเป็น เอส เอส แอล สแลช ที แอล เอส ครับ เพื่อความปลอดภัยครับ หลังจากนั้นครับให้เปิดตัว SMTP Authentication ครับ ครับ ในส่วนของชื่อผู้ใช้ SMTP ก็จะเป็นชื่อ Gmail ที่เราได้ทำการสร้างตัวแอป Password นั้นขึ้นมาครับ อันนี้เราก็ตัว Gmail หรือว่าจะพิมพ์เองก็ได้ครับ ครับ หลังจากนั้นก็ทำการเพิ่มตัวรหัสผ่าน SMTP ที่เราได้มีการเจนขึ้นมาในตัวแอป Password ครับ อันนี้ก็เอามาวางได้เลยครับ เท่านี้ครับ เราก็เป็นการเซตข้อมูล SMTP ในตัว Joomla เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็กดบันทึกได้เลยครับ โอเคครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ